เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะอยู่กันในเกม HON นะครับกับฮีโร่ Revenant นั่นเองนะ อยู่ในหมวด rank CM นะครับ จะสองยัง
สองที่สองแล้ว
อาร์เดเซียดึงคลิปอะเดินเข้าไปเลย แต่ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอาดึงลากคลิปมานี่ลากคลิปมานี่ ไม่ทันละ เจออาร์ติเซียแนะนำหาตัวที่มันมี skill walk อะหนีได้นะครับ ถ้าเขามีกระถาฟ้า
โอเค
รอพี่ก่อนรอพี่ก่อนพี่ขอสอง
สองกับสองแย่
ก็กูปล่อยให้มึงเวลไปก่อนไง
เฮ้ย นั่นแหละสวย
ฝั่งตัวเองโดน ชมว่าสวย อยู่เห็น ถ้ากระซวกโดนก็เอาอะของแค่นั้นแหละง่ายๆ สวยคอม ห้าวอะพอได้วอล์กแล้วห้าวไง ให้คลิปมันดันแล้วค่อยดึงก็ได้ครับ มานี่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  ไป มึงตีทีนึงก่อนก็ได้นะเว้ยมันจะติดสโลว์อะ เออ กระซวกเดี๋ยวก็ตายหรอก เออ แค่นั้นแหละ กูตายปะเนี่ย
มาตายทีหลังคลิป
ตายดิรออะไรอะครับ ของเยอะๆไปเดี๋ยวพี่ไปตัดลุ้นแป๊บ เวลไปเลยเวลไปเลย
ผมลืมไปว่ามีแอปเปิล
แล้วมึงไม่กดอ่ะ
บ่ได้ใส่โดน บ่รู้บ่เคยใส่
จบแล้ว
บ่ชิน
เสียระบบจัดถอยหลังมานี่ดิ
ศัตรูหายไป
ไป
เกือบกัดต้นไม้
ตีมันทีนึงตีมันทีนึง เออ กัดแอปเปิลกดแอปเปิลกดแอปเปิลเออ
โอ้ยอย่างกระดอกเดียวเว้ย ไม่
มึงบ่นกูปะเนี่ย ฮะมึงบ่นใครมึงบ่นกูปะเนี่ย
บนนี่แม่ ส่งไปตั้งโดนแล้วบ่เบิ่งบ่ถามติเนาะ หัวจะปวด เล่นเดโบคือตอนนั้นตดตายกลับบ้าน
One of your structures is under attack.
พี่คิมไม่ตายอ่ะ ยืนคนเดียวแต่เวล 4
One of your structures is under attack.
อะไรครับเนี่ย
มันล้างคิ้วหมดเลย
Serial killer.
แก้ว
โอ้ยอย่าซูมไม่ถึงเอ้ยเปิดแมปให้หน่อยอย่าซูมไอ้โว้ ไม่ทันละ
โอ้โห เฮ้ยสินวาบมาเว้ย
One of your structures is under attack.
แอกมาล่างดิแอกวาไปล่างดิเดี๋ยววอล์กให้
เอาวาบมาน่ะสิได้อยู่ กระต่ายเป็นตูมเลย
ตีมันทีนึงนะ จะได้ติดสโลว์ อย่างเสียเลย
Ultimate Warrior.
หมอหลุดผมวางเสร็จอยู่ใกล้คลิป
ไม่มันตีแล้วมันกดคอได้เมื่อกี้ เอาดิเพื่อนเอาดิเอาดิแย่งคลิปไปลุย
นี้ไปไหนวะ
เดี๋ยวรอแข้งมาล่างแข้งไปกลาง
ว่าอะไรแม่เย็ด
กลางเยอะกลางเยอะ
ไอ้เหี้ย
วอล์กได้ปะ
ไปเพื่อนไปไป
เอาทะลุออกเฉย
One of your structures is under attack.
แม่งดิไอ้ นายหีป้อมเฟี้ยวเป็น carry มีหน้าที่ฟาร์มบอกแม่งดิสัตว์ เดินเป็นกะหรี่ได้ไอ้เหี้ย
ฮะเขาว่าอย่าง
ไม่รู้เขาบ่นอะไรไม่รู้ เขาบ่นตัวเขาเองอะ เล่น carry มีหน้าที่ฟาร์ม เดินเป็นกอกอเลย
เจ้าอยู่คนเดียวรถ
ฆ่าตัวตายน้องชาย
เพื่อ
เมื่อ คิม
ย่ออย่างย่อโคตรดีสิวะ
ทาฟ้าหรือเปล่า ไม่พี่คิมของน้องเงียบเหงาจังอะฮัลโหล ไม่ทำไมตั้งใจเล่น
ไม่ได้โอ้โห
จะหกยัง
นี่ย่างไปได้ต้องจัดไปต่อยดีป่ะ
แสดงว่าตรงเดินขึ้นมาตรงนี้มีหวอนส้ม แก้ไปแล้ว คอมเดินมาหาพี่นี่ดิมาตรงนี้ดิตรงนี้ดิ รอแป๊บนึงวอล์ก5 วิ
One of your structures is under attack.
รู้ๆมันย่างมาแล้ว
มึงก็ใจเย็นดิ
เลือดมันร้อน
มีหวอนฟ้า
เฮ้ยเต่าข้างบนมาแล้ว
กูว่าเจ๋ง
หาย
เจ๋งไหม
เอ้า
หวอนฟ้ากูบอกเลยเจ๋ง รุนจริงรุนล่างตายยัง
ตัดแล้วเพื่อน
ขอมดึงมา ดึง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  กูบอกให้ดึงไปเฮ
シリアルシンガーダブルタップ
เออ
เอาล่าง
อาดีเซียมันคอยชอบตลอดอะ
One of your structures is under attack.
เออเฮีย
ต้อง BKB อะ
มองไม่เห็นมันอ่ะ มันกดเหตุแล้วบอกมันเมื่อกี้เฮียมองไม่เห็น
อืม
เราแตกคีปในป่าป่ะดิเซียกูว่า
เป็นไปได้
น่าเราแตกแข็งมันฟาร์มมั้ง
มีอันติเลย
อันตีดิพี่ไม่ทันละไม่ทันละไม่ทันละ
กูวาร์ปได้อยู่นะ
เฮ้ย
เอากัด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 
เฮ้ยอย่าโดนดิ
กระซวกโดนคลิป
โอ้แม่งไม่ถึงไอ้
เต่าลงล่างมาแล้วนะ
โทษไว้เฮียอย่างเฟล
One of your structures is under attack.
เอ อ
เต่าลงล่างหมดแล้วนะเพื่อนเต่าลงล่างหมดแล้วนะถอยได้ถอยก่อน
ได้สาวน้อย
กูซ้อน
Legendary.
แต่ว่าอยู่ไกลอยู่
One of your structures is under attack.
เฮ้ยเตา
เบงเบไปนะเพื่อน
โอ้เออ ปิดตดบ่ได้โดนใบ
เออตดเหม็นมึงอะ ผมทำแยกล่างนะแยกล่าง BKB Hellfire ตัวมันแรงช่วงต้นเกมอ่ะมันเป็น CM ด้วยแหละมันตายไปยังไงก็
One of your structures is under attack.
ไม่เสียตังค์แต่ถ้าเป็น normal มันน่าจะกดได้เรื่อยๆ เร็วมันนั้น
ต้อง
ที่นี่เขาห้าวจริงนะไอ้เหี้ยแข็งเนี่ย
ลนบนลนบน
ตัดไม่ทันแล้วเพื่อนเบเฮมไปปักอยู่เมื่อกี้ว่า
คอมไปวิ่งไป วิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวพี่วอล์กให้เอาใกล้ถึงกัน มันมีหวานตรงเนี้ยเฮ้ยแข็งแข็งแข็ง
ไปบนเยอะ
เบิ้ล
ดับเบิลเอ้ย3 สแต็ก3กอง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกัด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 
ตูมได้ แต่ไม่ถึง
<laughs> อะไรวะน่ะ
กระซวกได้ปะ เฮ้อ ล่างโดนแล้ว
โอ้โหพ่อมึงไอ้สัตว์
3 ตัว 4 ตัว
มาซะเยอะเลย
เอาบนบนบนไปบนเอาบน skill 3นี่ผมเอาแค่นี้พอนะทุกคนเอาวอลแค่2 คนไปแล้ว
One of your structures is under attack. Destroyed a Hellborn tower.
มันวอร์ดไว้อะตรงเนี้ย
โอเค เดี๋ยวจะเล่นยากอ่ะอาร์ติเซียทาฟ้าซื้อเห็ดไว้รอเลย
One of your structures is under attack.
บินละ
เออเดี๋ยว บิงเหรอ
แมน
มันน่าจะเข้ากลาง
รอ
ดีない
มอกให้อยู่รอ บิงไม่กัดอ่ะกระซวกมา สวยออกมาพี่แทงอยู่
Onslaught.
ยิงไม่ได้
สัตว์ไม่ตาย
ต่อได้ปะ ป้อมบนอะ
Legendary.
ตายเมียแม่มาดี
ยังจะกันอีกเหรอ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เอาไว้แล้ว
ถอยมาพี่คิมอย่าเพิ่งอย่าตามมานะเดี๋ยวผมกับน้องมันไล่ทำ ตรงนี้พี่คิมมีหว่อนส้มมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่
ขอลุ้นบนนะเพื่อน
One of your structures is under attack.
รีมานาให้ผมที่เฮมเกอร์คูดาวเพื่อน
ให้คอมเขามีหว่อนตรงนี้ ถอย หว่อนนะหว่อนนะ
กูสแต็กสามไว้นะตรงเนี้ย
รีมานาหน่อยรีมานาหน่อย
ตกใจ
มันน่าจะมาแย่งอ่ะ
ครับ
พี่คิมเอาหว่อนฟ้ามานี่เดี๋ยวน้องไปก็แกล้งกันได้ไหม
มันมาแย่งสแต็กสามกูตรงเนี้ย
แต่ตรงนี้น่าจะเป็นส้มอ่ะคอมถ้าจะเอาไปเฮนะ ให้แป๊บนึง
เข้าไปกูก็ตาย
เล่นสกิลเดียวอ่ะ
แป๊บนึง เช็คก่อน
มานาพอ
เออ ถอย เลย
หมดแล้วมั้งไอ้เหี้ย
เจอตี้ใหญ่นิดนึงนะทุกคนจริงจังหน่อย
เอายัง
แต่ฝั่งนู้นน่าจะหอนฟ้าหนาแน่นอนอ่ะเพราะว่าตัวผมมันวอล์กทีมคล้ายๆไวเคลลี่แต่ว่าวอล์กไม่ได้เยอะขนาดนั้น เอาอาร์ทีเซียขอมเต่าก็ได้
อ๋อ ออกกับเอ็นนะ
クールアートはダブルタップ。
ถอยไปถอยไปเดี๋ยวพี่โซแถบให้
Massacre!
แอคโดนแอคโดน ตีทีหนึ่งตีทีหนึ่ง
บ่ได้
制圧だよ。カットトリック。
ฟินสบายแล้วอย่างนี้ เวลาเพื่อนหรือว่าเราได้ skill หนึ่งหรือ effect skill หนึ่งทุกคนมันกดใส่เพื่อนได้แล้วเวลาเราโจมตีเป้าหมายมันทำ damage ความเสียหายเวทแล้วก็ติด slow นะครับ มันดีแถมมันไม่หลุดวอล์กด้วยนะใช้ skill ของเราอะ แต่เกมนี้แนะนำ BKB ฮะเพราะว่าเพจไรเดอร์เขาไอ้นี่ละ แถวฟ้าละเคลียร์มังกร ชิงไม่มีสิ้นสุดอะชิงได้เรื่อยๆ
บนเยอะ
วอล์กคูดาว วอล์กไม่พร้อมใช้งาน
กูสู้ไม่ได้ทีหนึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวอล์กไม่มีใจเย็น
One of your structures is under attack.
ปล่อยให้นั่นน่ะ ขอมาอาดิเซีย เรียบร้อยมึงโดนเอง
シーカーオブニュー
ได้สองสวย
無敵だね。ダブルタップ。
โอ้ยฟินจะอิ่มเว้ย ขยันส่งไหมกูจิ้งวันมิวเนี่ย
ไก่นนท์เหรอ
<laughs> ใช่พี่ ผมเปลี่ยนใจนะผมไม่ทำแยกล่างแล้วผมทำไอ้นี่ก่อน BKB ก่อนเวทเยอะไป
อีก100เพื่อนได้ BKB แล้ว
ได้เตา แตก หยอก
GG ว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งใจต่อฝั่งนู้นนะไอ้เหี้ยกูเล่นกับมันก็ใจต่อไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเหตุไรเดอร์ เย็ดแม่กูกำลังเอาเลยโหแบ็คสมิธกู เว้ยบัลแหลกยังไม่แตกแม่งคอนอยู่แล้วโอ้ไปงี้ป่ะ
แต่รุนแบบรุนจริงรุนล่าง ขอมาดิ
One of your structures is under attack. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ขอมาขวดพี่ไปกดแล้วไปตัดรุนล่างนะ
คอมโบที่โกงของพวกมึงเนี่ย
มันต้องเล่นอย่างนี้แก้ทางไอเนี่ยอาริเซียไม่ได้งั้นนะตาย เอาของกูมา เอาไปลุยเข้ากลางไปไปลุยลุย เอาแฮตกูมาทางนั้นอ่ะมึงจบละมึงเอามาเลย
มันขี้มันเหี้ยเอา
ไอ้คอม
ซูมแข้งละ
มึงใช้เลยก็ได้มึงใช้ไปเลยกูไม่เอาละมึงกดเอาเมาส์ไปคลิกกดแฮชอะ ใช้ไป เพื่อนกัดไปเฮ้ยไหม
ダブルタップ。
มึงกดให้หมดเลยขวดกูมึงกดไปเลย เฮ้ย
ยัง
ตายเองมึงอะ ชอบคืนมึงชอบคืนกูอย่างงี้ก็ไม่บอก
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เราทำอะไรก็ช่างนะครับตอนเราใช้ skill ของตัวเองอ่ะมันจะไม่หลุด walk นะเห็นไหม walk ยังอยู่ เอาละผมมี BKB แล้ว
ก็จะแตกสามอะ
เคลียร์ไหมล่ะเคลียร์ไหมช่วยได้นะจะเอาปะล่ะ
เดี๋ยวกูไปเติมเลือดก่อนนะ
เอาเลยเดี๋ยวเติมทีเดียวมาเสียเวลา
เนี่ยเดี๋ยวใส่พริกให้
รอกูด้วย
เดี๋ยวช่วยหน่อยมา
รอด้วย เจ็บ
แค่นั้นแหละวัยรุ่นขวดกูอยู่ไหนขอเขามาขวดกูมา กดมาทีนึงแล้วคืน
เฮ้ยแข้งมันโยนแล้วเหรอวะไอ้เหี้ย
เอาขวดกูต่อยมึงถึงบ้านจริงนะ
ไม่โยนหรอกไอ้เหี้ยมันเล่นได้แค่นั้น
มึงยังช้าอย่างเงี้ย
Structures is under attack.
ว่ะหวย
<laughs>
พี่คิมขวดน้องมาดิ
ไอสัตว์เมื่อก่อนกูว่ามันเก่งเลยเว้ยไอ้เหี้ย ฮัตชิวเนี่ยไอสัตว์ แต่มันจะมีคู่มันสองคนนะฮัตชิวสองคน
ฮัตชิวอะไรอ๋อไอฮัตชิวโอเค
ใครวะชื่อ
นึกว่า
ไอ้เหี้ยอาร์ทีเซีย
จาง
ขอไป
มันจะมีคู่มันอยู่ไออาร์ทีเซีย
ฮัตชิวคูณ2อะนะ
ไม่รู้อ่ะ จำไม่ได้ โอ้แม่งคู่หัวเอาเรื่องว่ะ ไม่ต้องมีกูก็ได้มั้งกูว่า
มีดิ หมอนฟ้าขอมพี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้นั่นแหละพี่คิมมาหาน้องมาหาน้องมาหาน้อง
เฮ้ยถอยมาก่อนเพื่อน
กูไม่มีวอร์ดไอ้เหี้ยมันกวนส้นตีน
ไอ้เต่าหนีไปแล้ว ได้ ในป่า
ออไหมเราออกันดีกว่าไหมเยอะมากๆเสียเวลา
ได้ดิไปดิ
ฟอร์มล่างไป
ได้
เดี๋ยวไปโซนก่อนฮะ
รอเพื่อนก่อนดิ
กูจะได้ BKB แล้ว
รอเดี๋ยวบอล
กูได้ BKB พอดีเลย
ไม่งั้นเดี๋ยวโยกบ้านยับแน่โดนแรดรัวๆเลย <laughs> ตอนนี้มันยังออไหวเพราะว่าแข้งไม่ทำ BKB ไง
ไอ้เชี่ยนั่นกระดาฟ้าด้วยอาร์ทีเซีย
แข้งทำไฮเปอร์เห็นไหมนะ
แม่ง BKB ก็เสร็จกูไอ้สัส
มารวมหน่อยดิวอล์กให้
มาวองหน่อย
ไปอาร์ทีเซีย
เดินอ้อมๆหน่อยเดินตรงๆไม่ได้น่าจะหวอนฟ้า
ดีด้วยมีอาร์ทีเซียปิดไฟไงมีตัดไฟมันสบายหน่อย
One of your structures is under attack.
ขอมาดิ เดินตัวติดกันเลย คือเป็นจ้าเอพอดีเลยว่ะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
พี่ฆ่าได้นะพี่คิมอันนี้ผมแนะนำเลยฆ่าได้พี่ ulti จบเลยจบเลยไอ้ข้างบนไอ้แข้งนะบางๆนะ
ที่พวกนี้แม่งกวนส้นตีนไม่ยอมดันป้อมเนาะ
เออ ulti เลย
One of your structures is under attack.
อันให้เอาให้โดนนะ ไม่โดนอย่าทำ ถ้าโดนคือตายแข้งอ่ะคือแข้งมันบางมากเลยพี่ ขอมานี่ดิขอมาเอาวอล์กดิพี่คิม ulti
The Hellborn have destroyed a
เฮ้ย เรียบร้อย
ไม่มีวาร์ปอ่ะ
Legion tower.
15 วิ
พินเคลียร์แล้วจบแล้ว ขอมานี่ หลังพี่ดิ หลังพี่มา
One of your structures is under attack.
เฮ้ยมันเห็น skill มึงอย่าทำไปเล่น
One of your structures is under attack.
ไปไปไป
Serial killer.
สวยหลังต่อได้ไหม
ไปโน่นแล้ว มันอยู่ในป่านี่แหละ
มาแล้ว ขอมานี่มานี่มานี่
เอาไงดีเฮียเอ้ย เอาไม่วอล์กให้กูด้วยเสียใจนะ
วิ่งถอยไปเองติ๊กบอกแล้ว
เอาล่ะ จะโดนตุ้มมะเนี่ยกูออกแมปเนี่ย
ไม่โตโดนล็อกอยู่ข้างหลังให้อยู่ สเกลอยู่
วาร์ป
มันว้ามามันตัวว้า
<laughs> เดี๋ยวยี่นี่วาร์ปโดนตลอด
Ultimate Warrior. Massacre.
เฮ้ยโดนโซนแถบตาย
แล้วเจ้า
กูโดนโซนแถบตายอยู่ดีขอมไม่รอด
นั่นแหละแต่เมื่อกี้ผมดึงใช่ไหมเจ้าสิไม่ได้โดน damage ไงตอนแรกอ่ะ
โอ้ยตาคนเด็กแม่ง
พี่คิมเอามังกรตีมัน เออเอามังกรไล่ไปดิมังกรพี่ติดแถบอ่ะเออตีบ้านไปเอามังกรตีบ้าน น้องไม่ได้กดดันนะเนี่ยจริงๆ
อ๋อ
มาเด้มาเด้
จะได้ขึ้นสักทีขึ้นล่างกันแหละง่ายดิ
วอร์ดสักอันหนึ่งวะ
ต่อโคเด็กว่ะ
ดับเบิลหน่อยดีวะ ไม่ได้โวกดเป็นวอลกับเพื่อนนะ ปวด อะไรกดก็ได้
Kongor has been slain.
เบเฮตายนะ
เฮ้ยคิด
สับมันเพื่อนสับเลย เออ ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
กลับไม่ได้
มันเพิ่งว้ามามันเพิ่งว้ามา ต่อตัวปลอมข้างหลังอะ ดันไปเลยดันไปเลย
แข่งปลา
เดี๋ยวพี่เองพี่เองพี่เองบนพี่เอง ดันกันเลยดันไปเลยดันไปเลย
คาถาอัญเชิญ
มึงดูไอ้เหี้ยเต่าอะ มึงมาลากคลิปไปไหนไอ้สัส แข้งวับนะ
แข้งโลอยู่นะ
ยิงบ่เขา
ไอ้เหี้ยยิงไม่เข้าเลยจัด
damage ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น
กูมีท่าวาร์ปอยู่
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวดันคลิปสูงกว่านี้นิดนึง
damage กูไม่ได้เอาของ damage กูเอาของยิงไว้
ระวังโดนบึ้มก็พอ
อย่าแม่ดึงมาดิวะ
ไอ้ เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นมันเบิ่มไหมยังวะ
โอ้เต้าบ่อยากเอาวะ
เดี๋ยวผมดันบนไปให้ แข็งได้นะแข็ง BKB ไม่มีอ่ะ สวยปะยิงไปยิงไป GG แล้วน่ะจบแล้วน่ะไม่ได้ไปไฟด้วย
โอ้ยโอ้
อย่าใกล้กู
ยเอามังกรเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้อย่ามาใกล้กูเลยเมื่อกี้
<laughs> ชิงมันเลยไหม
แหม
โอเคทุกคนผมได้ Hellfire แล้วจริงๆอ่ะที่ผมคิดไว้ทีแรกอ่ะผมว่าจะทำแยกล่าง
ต่อแม่เอาป้อมเลยครับ
แต่ฮีโร่เวทมันเยอะ ก็เลยกะว่าเออไฟแบนก็พอละเอาวิ่งหน่อยตีเร็วนิดนึง
เอา
แล้วขึ้นเป็น BKB ดีกว่า
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อุ้ยเจ็บ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ตัดเลยนะพกนัดเอาไว้เหี้ยไม่งั้นไงท้อง
Genocide! A Legion barracks has been
ระวังเสาอาริ
ไป
destroyed.
เซียแล้วกัน
แล้ว
A Legion barracks has been destroyed.
ใครคาถาฟ้าใครอ่ะ
พี่เอาให้น้องผมก็ได้พี่ไอเดโวโง่ๆนั่นน่ะ
เดี๋ยวละ
วอล์กหน่อยได้ปะ อ้าว สัตว์ โทษโทษโทษไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร วอลอีกรอบปะล่ะเคลียร์คลิปชุดเนี้ยเดี๋ยววอลให้อีก ผมว่าทางนั้นน่าจะมีฟ้าอยู่นะ
ไออยู่กลาง
เอาฟินเอา double ให้ฟินกดเด จะได้สะใจหน่อย
กดอะไรวะ
double ไงเพื่อนยาก แอคเขากดไปละ แอคมันกด double เองเลยเว้ย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เหี้ยอะไรของมันวะ
ใบ
Massacre! A Legion barracks has been destroyed.
เฮ้ยไปเอาแบบ
A Legion barracks has been destroyed.
หน้าป้อมได้ปะอยากจั่วหน้า
โจน่าเลยล่ะ
ไปมาดิมาดิ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวอ่ะ
เราแม่งเลย
เออ
เออมาดิเดี๋ยวมาดึงแม่งดิ
เป็นโจอี้มันไอ้ใครชื่ออะไรนะลืมไปละ
レジェンドリー。もう好きになった。
เหลือจะเชื่อ ไอ้คีมันตี
เอาดิกูมีตัวตัดไว้อะก็มาดิวะ มีวิงโบยังไอ้เหี้ยป้อมยังตีกูแรงอยู่เลยวะ
ผมบอกว่าผมเป็นงานอยู่พอสมควรโอ้ยนี่ก็ฟังไม่รู้เรื่องอีก
ติด
ไม่ตีบ้านกันจริงเหรอ
เฮ้ยช่วยกันตัวป้อมหน่อยดิเพื่อน
บ้านเหอะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
โดนฉีดแน่ดิจะแน่จัดเอาวะเอาวะเอาวะ
เฮ้ยเหี้ย สวยเพื่อน โอ้ยสัตว์
Ultimate Warrior.
มึงอย่าวิ่งมาหา กูดิโอ
Legendary double tap.
้
ยังไงผมยังหอบบอออกซ่อม
Nemesis.
จบแล้ว
A Legion barracks has been destroyed.
ชิ่งอยู่สองคน
A Legion barracks has been destroyed.
ชื่อให้ เบิร์ด
BKB ไม่ทำนะประเด็นเนี่ย
เดี๋ยวไป ซื้อไปแล้วครบสองครั้ง
เออมึงรวย ซื้อด้วยแล้วกัน รอคิวนานไป
แข้ง เมื่อกี้แข้งบินไปแล้ว
สรุปเอาไปมาแข้งพอ ต้นเกมไม่ได้กลางเกมนิดหน่อยเขาโยนแล้วอ่ะ
แข่งมัน มีแต่วะ
แข้งเขากล่าวว่าเกมมันยังไม่ขาดหรือว่าอะไรไม่รู้เขาทำ Hyper Cloud ชิ้นแรกเลย ไม่ได้ตีอะตัวเวท
The Hellborn have
เยอะฝั่งผมอะ
ตลกอ่ะแม่ง
destroyed a Legion tower.
แถมมันมี Hellbringer ก็คือยังไง
ตลกไอ้สัส
stun ก็คือทะลุ BKB อยู่แล้ว
เฮ้ยโทษโทษเพื่อนมาโทษ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
กระซวกมาดิ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหากดูแล้วชอบใจนะฮะอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยผิดพลาดยังไงขอโทษด้วยครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจกันนะฮะ บายจ้า